โอเคผมก็สำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมนักล่าสายฟ้านะครับผม ก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับผมก็จะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับผม
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรม นักล่าสายฟ้าเนาะก็จะไปดูนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคท่านถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคครับผมไป ก็นะครับผมวันนี้สำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นการเติมเงินนะครับผมให้ครบนะครับผมก็จะได้ เติมครบ999นะครับผมจะได้ iPhone นะครับ เติมครบ599นะผมจะได้กระเป๋าเนาะแล้วก็ เติมครบ299นะผมจะได้เป็นเขี้ยวนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องตายนะทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นมอไซค์เนาะ แล้วก็นี่ครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับผมจะเป็นนักล่าสายฟ้านะครับผม ก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะผมกิจกรรมนี้นะผมจะมาตั้งแต่วันที่21มิถุนายนถึงวันที่29มิถุนายนนะครับผมก็ วันนี้ก็พี่มาทำวันที่22แหละนะครับผมตามนั้นนะโอเคก็ ไปดูกันดีกว่าผมมาแบบไหนนะครับผมก็กิจกรรมนี้ผมจะมาในรูปแบบ ของตู้สุ่ม8ทีนะครับผมนี่ฮะ ก็มาแบบนี้เลยนะครับ ก็นะครับผมมาดูกันว่ามันจะหมดสักกี่เพชรนะครับผมก็ตอนนี้พี่มีอยู่ 3,000 นะครับผมกับ41เพชร 3,441 เพชรนะครับผม <coughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคน โอเคครับผมขอเข้าเครื่องคิดเลขแป๊บนะครับ3441นะครับโอเคไปเอาออก2อย่างนะครับผมก็ขออนุญาตเอา อันนี้ออกแล้วกันนะครับทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมไปกดเลย ปึ๊บ เอ้าอันนี้มีแล้วเอ้าลืม ผมไม่ได้ดูเลยครับผม วันนี้ เอ๊บ กล่องปืนครับผม ไปแล้วครับ9เพชรครับผม19เพชรครับผม ปึ๊บ โอเค49เพชรครับผมไป โอ้โหไปอีกนิดเดียวก็ไม่ได้นะทุกคน99เพชรครับผม เอาจริงพี่ว่าหมดตู้อ่ะ อันนี้มันอะไรอ่ะ อ๋อ ไปกินสัตว์เลี้ยง โอเค มาดูกันว่าจะหมดตู้หรือเปล่า โอเค หมดไม่หมดตู้สวย นี่ครับผมก็ได้มาแล้วผมเป็นแพ็ค Blaze of the Silent นะครับ นี่ โอเค นี่ครับทุกคน โอเค ก็นี่ครับผมพี่หมดไปทั้งสิ้นเท่าไหร่วะเนี่ย ผมอนุญาตนี่ครับผม พี่ไม่หมดตู้นะผมหมดน้องๆหมดตู้กันหรือเปล่าก็คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน <coughs> -2218 เท่ากับ หมดไป 1,000 นะครับผม223 เพชรนะครับผมก็ถ้าเกิดหมดตู้นะครับ ถ้าเกิดหมดตู้นะครับผมบวกไปอีก699นะครับ ก็จะเป็น 1,922 เพชรนะครับทุกคน ก็พี่ไม่หมดตู้เนาะ ก็พอดีตึงนะครับน้องๆน้องๆหมดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนโอเค เดี๋ยว แต่งตัวก่อนละกันนะทุกคน ที่ได้มาเมื่อกี้นี้ใช่ไหม นี่ ใส่ เสื้อนะครับผม กางเกงนะครับ รองเท้า ไม่ใส่ นี่ฮะ <laughs> นี่ฮะ เท่กว่าเยอะทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงก็ ผู้หญิงนะครับผมก็จะเป็น ชุดหายนี่ไง นี่ครับใส่แนวนี้ก็ได้นะทุกคน คือสวยอ่ะมันมีเอฟเฟกต์ด้วยเนี่ยทุกคน คือตึงอ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคนก็นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ สมมติใครที่อยากได้ก็จัดเลยนะครับผมพี่ว่ามันคุ้มนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ นะครับทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน